ลงดอกนี้สวยงาม combo หนักๆ combo หนักๆพี่พี่จ๋าจัดไป หกพันแม่ หกพันนะจ๊ะ big win ดอกนี้โอ้โห โอ้โห big win ดอกนี้สวยงามนะสำหรับซอมบี้ซอมใจของเรานะพี่พี่นะจัดไป bet ห้าสิบบาทนะจ๊ะอะ สำหรับพี่พี่ท่านไหนอยากจะลองเล่นเหมือนน้องมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะแม่นะไปตามได้เลยนะสำหรับสมาชิกใหม่นะจ๊ะโปรร้อยเปอร์เซ็นต์สมัครง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นนะพี่พี่นะอะ super mega win บวกมา หกพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท
กราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V.1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาวันนี้น้องมิวมิวจะพาพี่ๆทุกคนมาเอ่อเล่นเกม ซอมบี้ซอมใจนะแม่นะ feel นักวิทยาศาสตร์เวอร์นะอะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าจ้าวันนี้จัดทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆนะวันนี้จัดทุนที่หนึ่งร้อยบาทพี่ๆจ๋ามาดูน้องซอมบี้ซอมใจกันดีกว่าจ้ะไป bet หนึ่งบาทสิบรอบจ้ะสิบรอบจ้าขออนุญาตยังไม่เปิด auto แล้วก็เทอร์โบนะแม่แม่นะโอ้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะจ๊ะพี่พี่ท่านไหนเข้ามารับชมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เหมือนเดิมแม่จ๊ะเกมใหม่ของค่าย พี จี นะจ๊ะ new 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 นะแม่นะเกมนี้ <coughs> เออไอโชว์ไปเลยเกมนี้ฟรีเกมน่าจะสามตัวนะแม่แม่นะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกสัญลักษณ์วายมาดอกนี้โอ้ปีศาจมาจ้าดอกนี้สวยสวยคูณหนึ่งเองเหรอ ปีศาจมาดอกนี้คูณหนึ่งแม่เอาไงอะ เดี๋ยววันนี้เล่น bet หนึ่งบาทสักจบรอบแล้วมาขออนุญาตขยับเป็น bet ห้าบาทเลยวันนี้ขออนุญาตมาไวไปไวนะจ๊ะเกมไวนะไวมาดอกนี้ว่ายังไงคูณไหมไม่คูณเอางงอะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกมาขยับ bet ห้าบาทเลยแม่สิบรอบจ้ะรอดรอดตายตายนะขยับ bet ห้าบาทเลยจ้ะรอดก็รอดตุยก็ตุยนะแม่นะวายมาดอกนี้มา ตัวคูณดอกนี้ว่ายังไงสวยงามจะคูณสามดอกนี้จัดมาสามสิบบาทไหลต่อแม่ดอกนี้คูณแปดจะยี่สิบบาทนะโอ้โห นี่แหละเปิดใจ bet ห้าบาทก็คือปังเลยแม่เปิดใจ bet ห้าบาทดอกนี้คูณยี่สิบสวยงามจ้ะสัญลักษณ์วายมาอีกหนึ่งแมตช์แม่จ๋าสวยสวยสวยไหมอุ้ยคูณยี่สิบสองนะจ๊ะโอ้ได้มาสิบเอ็ดบาทเหรอ อ่ะได้มาเก้าสิบเอ็ดบาท bet ห้าบาทช่ำๆนะมาน้องขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยดีกว่านะจ๊ะกับ bet ห้าบาทนะพี่ๆนะอ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะจ๊ะช่วงนี้เกมไหนปังคอมเมนต์บอกมิวมิวได้นะพี่ๆนะเดี๋ยวไปตามแน่นอนนะขอเกมกันเข้ามาได้พี่ๆจ๋ามาดอกนี้คูณห้าสวยๆมา เออเขาเรียกอะไรนะ ซอเออซอมบี้เออซอมบี้โดนฉีดยาหนึ่งแมตช์นะซอมบี้โดนฉีดยาหนึ่งแมตช์ดอกนี้คูณสิบสองสวยงามจะบวกมาหกสิบหกสิบบาทนะจ๊ะกับ bet ห้าบาทวันนี้จัดทุนมาที่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีทุนน้อยสามารถเล่นได้เลยนะอ๋อเอาไปไต่ bet เหมือนน้องได้เลยพี่ๆจ๋าอืมว้ายดอกนี้บวกมาสามร้อยสิบห้าบาทแม่ดอกนี้บวกมาสามร้อยสิบห้าบาท big win หมายแรกนะจ๊ะสวยๆเลยสำหรับพี่ๆไหนทุนน้อยนะเล่นได้แน่นอนนะทุนน้อยนะใครเครียดกันพี่ๆจ๋าเออใครเครียดกันนะ super mega win นะจ๊ะแม่จ๋า ปวดหลังจังอะมา คุณตำรวจ บวกมา สี่ร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์จากกับ bet ห้าบาทพี่จ๋าสำหรับสมาชิกใหม่นะใครอยากบัวอยากปังเหมือนน้องไม่มิวคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะพี่ๆนะสำหรับสมาชิกใหม่ของเรามีโปรเยอะแยะมากมายนะแม่นะโปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะมีโปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ bet ห้าบาทบวกมาห้าร้อย bet ห้าบาทบวกมาห้าร้อยมาขออนุญาตขยับเป็น bet สิบบาทกันต่อเลยดีกว่าจ้ะพี่ๆจ๋ามาปังๆกันนะวันนี้ไปสิบรอบ auto turbo นะจ๊ะกับ เอ่อกับน้อง ซอมบี้เออซอมบี้ซอมใจ free game มาหนึ่งตัวแม่มา น้องเพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะจ๊ะได้ยินข่าวว่าเกมใหม่ของค่าย พี จี นะแม่นะยังใหม่อยู่ไหมยังใหม่อยู่แหละเออสัญลักษณ์วายมาดอกนี้คูณไปจ้ะโอ้โหโอ้โหคูณสองแล้วดอกนี้มาคูณสามไปห้าจ้ะแล้วก็ห้าไหมห้าไหมยังไม่ห้านะ เออวายลงดีเลยเฮ้ยสัญลักษณ์วายลงดีลงรัวๆเลยพี่พี่จ๋ามาทุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะพี่พี่นะเออไปไปลุยกันต่ออุ้ยดอกนี้ได้มา ไปน้องขออนุญาตขยับเป็น bet สามสิบบาทสักสามสิบรอบเลยสามสิบสามสิบสามร้อยมาพี่พี่มาตายก็ตายนะไปก็รอดก็รอดนะอ่ะ free game มาดอกนี้ว่าไงอ๋อไม่ใช่ free game สัญลักษณ์วายหนึ่งหนักแม่จ๋ามีปืนไหมรอบนี้มีปืนไหมรอบนี้โอ้โห bet สามสิบบาทไม่แตกเลย bet สามสิบบาทไม่แตกเลยแม่แม่ เออมา โอ้ยเดี๋ยวน้องจะพอแล้วนะถ้า bet สามสิบบาทไม่แตก เออสวยงามร้อยแปดสิบมาแล้วร้อยแปดสิบกลับคืนมาแล้วสวยๆดอกนี้คูณหกแม่จ๋าไปกันต่อไหมเอาบอกมาร้อยเก้าสิบสองบาทวายมาอีกแล้วแม่สัญลักษณ์วายมาอีกแล้วพี่พี่จ๋าอะสำหรับพี่พี่ท่านไหนนะโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะจ๊ะสำหรับสมาชิกใหม่ของเรานะเออแนะนำเพื่อนรับสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนที่น้องมาแนะนำพี่ๆก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะเอออยากจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนน้องสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยไปตำได้นะแม่นะเออใครอยากรวยใครอยากปังก่อนนะไปได้เลยแม่จ๋าคลิกลิงก์ข้างล่างสมัครง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นนะสมัครง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นพี่พี่จ๋ามาสวยงามดอกนี้คูณสิบไปสามร้อยเออ bet สามสิบบาทว่ะ bet สามสิบบาทไปสามร้อยรอบนี้ว่าไง combo ไหมดอกนี้สวยๆคูณสิบสองว้ายหนึ่งพันแปดสิบบาทแม่จ๋าสัญลักษณ์โอ้โหวายมาเบิ่มๆเลยพี่พี่จ๋าวายมาเบิ่มๆเลยพี่พี่จ๋าอา big win ดอกนี้นะ big win ดอกที่สองของเรานะพี่พี่นะอ่า mega win ดอกที่สองนะพี่นะบวกมา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะพี่พี่นะไปกันต่อจากเมื่อกี้ bet สามสิบบาทมาหมดรอบพอดีนะขออนุญาตขยับเป็น bet ห้าสิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะพี่พี่นะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะแม่นะไปสามสิบรอบ auto turbo นะจ๊ะมามาลุ้น free game กัน free game มาสองตัวแม่จ๋าสัญลักษณ์วายมาดอกนี้สัญลักษณ์วายมาดอกนี้ สวยงามสามสิบบาทจะพี่พี่จ๋าเลยอีกยี่สิบเจ็ดรอบนะอีกยี่สิบเจ็ดรอบเท่านั้นกับ bet ห้าสิบบาทจะเกลือไหม bet ห้าสิบบาทจะเกลือไหมพี่พี่จ๋าอ้าวายมาดอกนี้สวยๆคูณสามไปแม่คูณสามไปแม่บวกอีกห้านะไปคูณแปดแล้วมาอีกสิบสองลงไหมสิบสองลงดอกนี้สวยงาม combo หนักๆ combo หนักๆพี่พี่จ๋าจัดไป หกพัน แม่ หกพัน นะจ๊ะ big win ดอกนี้โอ้โห โอ้โห big win ดอกนี้สวยงามนะสำหรับซอมบี้ซอมใจของเรานะพี่ๆนะจัดไป bet ห้าสิบบาทนะจ๊ะอะ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะลองเล่นเหมือนน้องมิมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะแม่นะไปตามได้เลยนะสำหรับสมาชิกใหม่นะจ๊ะโปรร้อยเปอร์เซ็นต์สมัครง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นนะพี่ๆนะอะ super mega win บวกมา หกพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทจ้ะ สวยๆเลยแม่จ๋าพอกันหรือยังนะวันนี้จัดทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจัดทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพอกันหรือยังพี่ๆจ๋า รู้สึกว่าจะปังกันเหลือเกินนะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะจ๊ะไปตำกันได้นะมาขออนุญาตขยับเป็น bet ร้อยต่อเลยแล้วกันนะพี่ๆนะมา bet ร้อยสักสิบรอบมาดูกันซิ bet ร้อยจะแตกหรือไม่แตกนะเปิด auto turbo เหมือนเดิมนะพี่ๆนะโอ้ยังแตกอยู่นะบวกมาหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะยังแตกอยู่นะจ๊ะสำหรับ bet ร้อยอาสัญลักษณ์วายมาขออนุญาตทิ้งท้ายด้วย bet ร้อยเลยแล้วกันนะพี่ๆนะเออแตกแล้วต้องรีบถอนนะคะแตกแล้วไปถอนเลยนะแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนดูดคืนหมดนะแม่เดี๋ยวจะเออ <laughs> เดี๋ยวน้องจะเอาคืนหมดนะอ่ะเล่นคลายเครียดนะเล่นคลายเครียดนะพี่ๆนะอย่าไปเครียดกับมันเยอะอ่ะมา bet ร้อยหมดรอบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาสรุปกันให้ฟังดีกว่านะวันนี้มีมิวจัดทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทแตกดอกใหญ่ๆไป หกพัน นะแม่นะเออตอนนี้ได้มาหนึ่งเออได้มา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะพี่ๆท่านไหนอยากจะตำอยากจะปังเหมือนน้องมิมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตำได้เลยนะพี่ๆนะสำหรับสมาชิกใหม่โปรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโปรเยอะแยะมากมายพี่ๆไปเลือกไปจัดสรรได้เลยชอบอันไหนจิ้มอันนั้นนะพี่ๆนะชอบอันไหนจิ้มอันนั้นนะเออวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะพี่ๆจ๋า อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ขอเกมกันเข้ามาได้นะพี่ๆนะวันนี้ bye bye